สวัสดีครับ ผมชื่อโจ้ อายุ 57 ปี ตอนนี้ ผมทำงานเป็นวิศวกรให้กับศูนย์อุตสาหกรรมที่จังหวัดอุดรธานี แต่เนื่องจากตอนนี้ลักษณะงานของผมเนี่ยต้องทำงานล่วงเวลาบ่อยมาก ดังนั้นการรับประทานอาหารจึงเป็นเรื่องที่ไม่เป็นระเบียบและก็ไม่ตรงเวลา ผมมักจะกินอาหารจานด่วน หรือพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดสำเร็จรูปเพื่อความรวดเร็วและก็สะดวกสบาย แต่เนื่องจากการรับประทานอาหารอย่างไม่เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ และการบริโภคโปรตีนที่มากเกินไปเนี่ย ทำให้ผมเป็นโรคเกาต์ โรคไขข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคนี้จะทำให้แขนขาของผมเนี่ยและตามข้อเนี่ยปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้า มันจะเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาทั้งหลังทั้งเข่า ความเจ็บปวดที่มากขึ้นทำให้อาการแย่ลงเรื่อยๆ ชีวิตผมลำบากมากเลยครับ ตอนนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าสุขภาพของผมแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด อาการปวดเข่า เดินลำบาก ผมทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ผมทานแคลเซียมและก็ทานยารักษาโรคข้อเข่าเสื่อมมาเป็นเวลา1 เดือน แต่ก็ไม่เห็นอาการดีขึ้น หรืออาการเจ็บปวดพวกนี้มันจะบรรเทาทุเลาลงไปได้เลย จากที่ผมเคยเป็นคนสุขภาพดีกระตือรือร้นชอบเล่นกีฬา ตอนเนี้ย พอโรคข้ออักเสบพวกเนี้ย ทำให้ผมต้องทิ้งทุกอย่าง ต้องอยู่บ้านทุกวัน ทำให้ภรรยาและก็ลูกของผมเนี่ยต้องทรมานมาก เพราะพวกเขาต้องช่วยดูแลผม ผมรู้สึกผมเหมือนไม่ใช่มนุษย์อ่ะ คือถ้าต้องอยู่กับโรคเจ็บปวดโรคข้อกระดูกพวกนี้ไปตลอดชีวิต ผมขอตายไปดีกว่าครับ ภรรยาของผมเนี่ย เขาหาข้อมูลไปทุกที่ ถามเพื่อนๆ ปรึกษาเพื่อนๆ จนวันหนึ่ง ก็ได้พบกับ Halyn Canxi รู้ไหมครับ ว่าหลังจากใช้เวลาผ่านไปแค่ 7 วัน อาการปวดมือและปวดเท้าของผมเนี่ยดีขึ้นมาก แค่เพียง 7 วันเท่านั้นครับ อาการบวม อาการปวดตามนิ้วมือนิ้วเท้าลดลง แต่ผมก็ยังคงดื่มต่อไปนะครับ ทุกวันวันละ1แก้ว หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ 1 เดือน ผมรู้สึกประหลาดใจมากเลยครับ ร่างกายของผมแข็งแรงขึ้นมากเลย เข่าก็ไม่เจ็บ ข้อไม้ข้อมือก็ไม่เจ็บ มันง่ายมากนะครับ ที่ผมจะลุกขึ้นนั่ง แล้วก็เดินขึ้นบันไดหรือออกกำลังกายเบาๆ ตอนนี้ผมไม่กังวลอะไรแล้วครับ ผมมีความสุขมากเลย นานแค่ไหนละ ที่ผมไม่ได้รู้สึกดีแบบนี้ ผมรักชีวิตของผมตอนนี้มากเลยครับ นมฮาลีนเนี่ย เป็นส่วนผสมที่ลงตัวของน้ำนมเหลืองที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา แคลเซียมออร์แกนิก 3 ชนิดที่ดีที่สุดในโลก และก็วิตามินดีอีกหลายชนิด นอกจากนี้นมฮาลีนยังได้รับการรับรองความปลอดภัยจาก USFDA และเอกสารที่ครบถ้วนอีกด้วยนะครับ เมื่อเห็นส่วนผสมที่มีคุณภาพเช่นนี้ ผมรู้สึกปลอดภัยที่จะได้ใช้มันจริงๆ นอกจากนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากเลยก็คือพนักงานของฮาลีน กระตือรือร้นมาก ผมได้รับคำแนะนำอย่างดี และความรอบคอบเกี่ยวกับแผนการทำงานและวิธีการใช้นมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผมแก่แล้ว มีหลายอย่างที่ผมไม่รู้ แต่ผมก็ได้ปรึกษาและก็ทุ่มเทให้ถี่ถ้วน ดังนั้นผมจึงชอบมันมากครับ มีความมั่นใจมากขึ้นในการเลือก ที่ผมเลือกนมฮาลีน ภรรยาของผมก็ลองดื่มดูนะครับ แล้วเขาบอกว่านมฮาลีนเนี่ย ช่วยให้ไหล่และก็หลังของเธอเนี่ยหายเจ็บได้จริงๆ แม้แต่อาการชาที่ขา ความเหนื่อยล้าที่เข่าของเธอก็ดีขึ้นมาก เราสองคนจึงไว้วางใจ และก็ดื่มต่อไป และนมก็อร่อยมากครับ ดื่มง่าย หอม หวาน รสชาติไม่กร่อย ไม่เยิ้ม ยิ่งฟินเข้าไปใหญ่ ถึงตอนนี้ ทั้งผมและก็ภรรยาเนี่ย ใช้ฮาลีนมามากกว่า 3 เดือนแล้วนะครับ และเป็นผลทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บป่วยอีกต่อไป ร่างกายของเราแข็งแรง เรายืนได้นั่งลงได้อย่างสบายและมั่นใจ ผมรู้สึกดีขึ้นมากครับ ผมมีความสุข ที่ได้ทำทุกอย่างเหมือนเดิม สามารถไปเล่นกีฬาได้เล่นแบดมินตันได้อีกครั้ง แขนขาก็ไม่บวมไม่เจ็บอีกต่อไปนะครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก และก็มีความสุขมากๆ จิตใจผมเบิกบานจริงๆเลยครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าใครจะบอกว่าผมป่วย หรือหาว่าผมเดินไม่ได้เนี่ย ผมจะแนะนำให้เขาใช้นมฮาลีนนี้กับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อเท้าหรือข้อต่างๆเนี่ย ผมแนะนำให้พวกเขาใช้นมฮาลีนนี้ ถ้าพวกเขาใช้ต่อไป สุขภาพจะดีเหมือนผม ผมทดลองแล้วและผมใช้จริงๆฮะผมจึงมั่นใจว่านม Halyn Canxi เนี่ย ดีมีประสิทธิภาพมาก ใครที่มีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อปวดหลังปวดเข่า ลองฟังผมนะครับ ลองใช้ Halyn Canxi รับรองทุกคนจะหายขาดไม่ผิดหวังแน่นอนครับ